ด้วยดวงจิตที่ผูกติดมาข้ามภพ ใกล้เวลามาบรรจบกันแล้วหนา ข้ารักเจ้ามากมายเหลือคณา ข้ามภพชาติห้วงเวลาอันแสนไกล ถึงสองเรายังมิได้มาบรรจบ อยู่สุดหล้าสุดภพมากแค่ไหน แต่สองเรานั้นใกล้กันด้วยหัวใจ ด้วยสายใยที่ไม่อาจจะพรากกัน ขอวิงวอนกล่าวสารถึงเบื้องบน โปรดส่งสารให้ยินยนมิแปรผัน จากความในจากใจข้าส่งถึงพัน แด่ดวงใจของข้านั้นให้รู้ที สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนอีกแล้วครับนะ ในวันนี้ในค่ำคืนนี้ บทกลอนดังกล่าวเป็นบทกลอนที่ผมได้ประพันธ์ขึ้นมาเองนะครับ เมื่อสักครู่นี้เลย ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปวิดีโอนี้ เพราะรู้สึกว่า มันน่าจะเป็น สารหรือเป็นความใน จากใจของใครบางคนส่งถึงคุณ บุคคลผู้ที่จะกลายเป็นคู่แท้ หรือผู้ที่เกิดมาเป็นคู่แท้ของคุณโดยเฉพาะ บุคคลที่มีตัวตนอยู่จริง บุคคลที่ไม่ได้มีตัวตนเพียงแค่ความคิดหรือจินตนาการ เป็นบุคคลอันเป็นที่รักของคุณ ผู้ที่เกิดมาเป็นคู่ของคุณโดยแท้จริงนั่นเอง ขอให้คุณรับพลังงานดีๆในวันนี้และหลับค่ำไม่สิ ขอให้คุณหลับฝันดีในค่ำคืนนี้ หลับฝันดีในห้วงนิทรา โอเคนะครับ วันนี้ผมได้สำรับใหม่มา แต่แดมสำรับนี้นะครับ เห็นในหลายๆช่องนะครับนะ เป็นสำรับที่ผมถูกใจมากนะครับนะอยากสนใจสำรับนี้มาตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้สำรับนี้ในการอ่านเรื่องราวบนหน้าไพ่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ ยังไม่รู้นะว่าจะตั้งหัวข้อว่าอะไรนะครับ ตอนอัพคลิปเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย น่าจะ คิดชื่อคิดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วที่หลังนะครับ เราจะมารู้พลังงานตรงนี้ไปด้วยกัน ขอขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ที่พูดคุยที่น่ารักนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ 3 ดาบ ความเจ็บปวด ทำไมถึงได้ขึ้นความเจ็บปวด ความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด ความรู้สึกแย่ที่เกิดขึ้นในหัวใจ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวลองให้ไพ่เปิดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะรู้เอง หนึ่งไม้เท้า ขออนุญาตเปิดไพ่ไปเรื่อยๆนะครับ 10 เหรียญ ราชาถือเหรียญ สี่ไม้เท้า ภาพหน้าไพ่สวยมาก เคยเห็นในช่องหมอฟ้านะฮะ เมธานีชาแนล แล้วรู้สึกว่ามันสวยจริงๆ ไม่ผิดหวังครับที่เอฟมา เข้าใจแล้ว ทำไมถึงขึ้น3ดาบแต่แรก อันนี้ ต้องใช้ความเชื่อนิดนึงนะ อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะขอให้ฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับ สาเหตุที่ขึ้น3ดาบแต่แรก3ดาบ1ไม้เท้า10เหรียญราชาถือเหรียญ4ไม้เท้า ครั้งหนึ่งในอดีตอาจจะเป็นอดีตที่คุณทั้งคู่เคยรู้จักกันบางพลังงานคุณเคยรู้จักกันอยู่แล้วแต่ต้องแยกจากกันเพื่อไปเติบโตกับอีกกรณีหนึ่งอันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องภพชาติ นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะแต่ผมขออนุญาตอ่านตามตรงนะครับ เขาเสียใจที่วันนั้น เขาไม่สามารถทำให้คุณผู้เป็นที่รักเพียงหนึ่งเดียวของเขามีความสุขได้ เขา หรือเธอคนนี้ ไม่สามารถทำให้คุณสมปรารถนาหรือสมหวังในความรักในตอนนั้นได้ตอนนั้นที่ว่าคืออาจจะหมายถึงอดีตที่ผ่านพ้นไปหรืออดีตชาติอันแสนยาวนานและห่างไกล เพราะ King of Wands และสี่ไม้เท้า เพราะภาระหน้าที่ที่เขามี ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างภาระหน้าที่ที่เขาเป็นตัวตนของเขาหรือชีวิตของเขาในตอนนั้นไม่สามารถที่จะเติมเต็มความฝันและความปรารถนาของคุณได้เลย เขาเสียใจ ที่ไม่สามารถรักษาคุณเอาไว้ได้ ลึกซึ้งนะหัวข้อนี้นะครับ คิดถึง ทุกสิ่งที่เคยมีร่วมกัน ราชาถือไม้เท้า The Moon Wheel of Fortune เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงนึกบทกลอนบทเมื่อกี้ออกนะฮะ มันตรงกับข้อความในบทกลอนเป๊ะเลย ทำได้เพียงแค่ปรารถนา แต่ก็หมดหวัง5เหรียญ นึกถึงสิ่งดีๆที่มีร่วมกันมา อันนี้เป็นได้ทุกกรณีนะอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นกรณีของคนที่เคยรู้จักกันแล้วรู้จักกันในชาติภพนี้แหละกับเรื่องราวของคนที่กำลังจะพบเจอกันแต่เพราะการสูญเสียกันและกันไปในอดีตชาติที่ทำให้ไม่สามารถที่จะประคองรักกันได้ ต้องย้อนถามกับเพื่อนๆนิดนึงนะฮะ มีความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า คุณมีความรู้สึกผูกพันประหลาดๆเกิดขึ้น กับใครบางคนที่คุณเห็นในฝัน หรือคนที่คุณจินตภาพนึกถึง โดยที่คุณก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร แต่คุณมักจะเห็นคนคนนั้นอยู่เสมอ และเกิดความรู้สึกรักและผูกพัน แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดความรู้สึกเจ็บปวดด้วย อารมณ์ประมาณทั้งรักทั้งแค้น ทั้งรักทั้งโศกเศร้า เป็นได้ทั้งหมดทั้งถ้าเป็นในส่วนของกรณีของคนที่เคยรู้จักกัน อันเนี้ยผมว่านึกได้ไม่ยาก เพราะเขามีตัวตนอยู่จริง คุณได้เจอเขาแล้ว แต่กับคนโสดที่กำลังจะได้เจอคนคนนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่หาคำตอบและหลักหาเหตุผลได้ยาก แต่ขอให้รู้เอาไว้ว่าคนคนนั้นมีตัวตนอยู่จริง เขาเสียใจ ที่เขาไม่สามารถรักษาคุณเอาไว้ได้ ไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขหรือสมปรารถนาใดๆได้ ทำได้เพียงแค่เสียดาย ทำได้เพียงแค่นึกถึงวันวานที่เคยมีร่วมกัน จนถึงวาระสุดท้าย จนถึงวันสุดท้ายของความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้คือ The Moon กับ Wheel of Fortune คือ วิงวอนกล่าวสารถึงเบื้องบน พลังแห่งฟากฟ้า พลังแห่งจักรวาล พลังแห่งเหล่าทวยเทพพระผู้เป็นเจ้า ว่าโปรดส่งความรู้สึกที่เขามี โปรดส่งความรักที่เขามีให้ถึงบุคคลผู้เป็นเนื้อคู่ของเขา ซึ่งคนคนนั้นก็คือสหายผู้ฟังนั่นเอง คนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ เขารักคุณมาก เขารักคุณจริงๆ ผมขออีก5ใบที่เหลือได้ไหม ขออีก5ใบที่เหลือเพื่อเป็นการบ่งบอกถึงเรื่องราว ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น Five of Wands ความพยายาม Five of Cups ความผิดพลาด อัศวินถือดาบ การมุ่งหน้า เดินทางมา The Lover The Lover ใบนี้ก็คือคุณนั่นเอง อันนี้แปลตรงตัวชัดเจน อีกไม่นาน อีกไม่นาน หรืออีกสักพักหนึ่งใช้คำนี้แล้วกัน เพราะรู้สึกได้ว่าพลังงานตรงนี้ในคลิปวิดีโอนี้นะ น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาพบเจอกันอีก ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคนที่เคยรู้จักกัน และต้องแยกจากกันไป กับคู่ของคุณในอดีตที่ตามมาเจอกันช้าพอสมควร แต่ถ้าได้เจอแล้วผมว่าคุ้มนะ เมื่อถึงเวลานั้นทุกๆอย่างมันจะดี เมื่อถึงเวลานั้น คุณจะได้รู้เลยว่ารักแท้คืออะไรแม้ในวันนั้นแม้ในชาติภพนั้นเขาจะผิดพลาดแต่ในวันนี้ชาติภพนี้เวลานี้เมื่อคุณกับเขาได้พบเจอกัน รับรองเลยว่า คุณจะไม่รู้สึกเสียดายที่ได้รอคนคนนี้จะไม่รู้สึกเสียใจที่ได้รอคนคนนี้มันยิ่งกว่าคุ้มค่าซะอีกกับการรอคอย การมาพบเจอกันระหว่างคุณกับเขาคนนี้ เยี่ยมไปเลย โอ้เป็นพลังงานที่เกริ่นมาได้น่าสนใจมากนะครับ เอาละ ทีนี้มาสู่ keyword สำคัญของคลิปวิดีโอนี้กัน เขาบอกว่า เขาอยากจะส่งสารให้กับสหายอันเป็นที่รักของผู้อ่านได้รับรู้ถ้าอย่างนั้นขอให้ไพ่ทาโร่ จงบอกความในใจของคนคนนี้ให้เพื่อนๆได้รับรู้ทีด้วยเถิด ด้วยพลังอำนาจแห่งจักรวาลและพลังอำนาจเบื้องบนขอให้ท่านโปรดจงดลบันดาล ให้ความในใจที่เกิดขึ้นบนหน้าไพ่จงเป็นความในใจที่เกิดขึ้นจริงโดยไม่ผิดเพี้ยนไม่แปรผันดังที่ใจคนคนนั้นปรารถนา ให้สุขสมหวังทุกประการเถิด9เหรียญ ปรับน้ำเสียงแป๊บ <coughs> เจ้า คือคนที่ดีที่สุดของข้า คุณคือคนที่ดีที่สุดของผม ผู้ที่ทำให้หัวใจของผม เปี่ยมสุขแม้เพียงเล็กน้อย คุณคือหนึ่งเดียวในใจที่ไม่เคยแปรผัน หนึ่งเดียวเท่านั้น ที่ตัวของเราต้องการ ผูกพันเหนียวแน่น ไม่เคยเสื่อมคลายออกจากหัวใจ ไม่ว่าเวลา จะไกลแสนไกลแค่ไหนก็ตาม เรายังมี คุณอยู่เสมอนะ ยังมีคุณอยู่ในใจตลอด ยังมีคุณ เพียงคนเดียวมาโดยตลอดไม่ว่าเวลาจะนานเพียงใด ไม่รู้เหมือนกันว่าในวันข้างหน้า เราจะได้พบเจอกันในรูปแบบไหน แต่ขอให้รู้เอาไว้เถิด ว่าการที่เรามาครั้งนี้เรามาเพื่อเธอจริงๆมาเพื่อเป็นของของเธอ ทั้งตัวและหัวใจ เธอ คุณ ผู้เป็นหนึ่งเดียว ที่เรารักมาโดยตลอด หนึ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความหมาย มีความสุข ฉันจะทำทุกอย่าง เพื่อให้เธอมีความสุข และเมื่อถึงเวลานั้น เราทั้งสองจะได้พบกัน ฉันจะทำให้เธอได้รู้ ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร ฉันรู้สึกผิดกับเธอมาโดยตลอด ขอโทษนะที่รักษาเธอเอาไว้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคนเก่าที่คุณเคยรู้จัก หรือเนื้อคู่ในอดีตชาติ เขาขอโทษที่เขารักษาคุณเอาไว้ไม่ได้ แต่นับจากนี้ไป ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างคุณเอง ฉันรักเธอ ถ้าไม่ติดว่าน้ำเสียงของผู้อ่านมันง่วงๆอะนะผมว่า เพื่อนๆมีน้ำตาไหลบ้างแหละ เขารักคุณจริงนะผมว่า หลายคนสงสัยว่าคุณกับคนคนนี้จะได้เจอกันเมื่อไหร่ ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ ไม่ใช่เร็วๆนี้ และผมยังไม่เห็นด้วยว่าเป็นวันไหน แต่ต้องย้ำว่าเป็นบางคนเท่านั้นเพราะในอีกหลายๆคนในปีนี้หลายคนจะได้เจอเนื้อคู่แล้วด้วย มันเป็นได้ทุกรูปแบบนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราตบท้ายด้วย Romance Angel กันครับ ดูความรู้สึกและพลังงานความรักของคนคนนี้ที่มีต่อคุณหน่อยครับ Past Life Relationship เขาอยากให้คุณเป็นคู่ชีวิตคนสุดท้ายของเขา เป็นทั้งเพื่อนพี่น้องครอบครัวและเป็นหนึ่งเดียวกันกับเขาคนนี้ Passion เขารักคุณมาก เสน่หาหลงไหล มีความรู้สึกอันล้นใจเพียงคุณคนเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นการการันตีครับ Soulmate เขาคือเนื้อคู่ของคุณโดยแท้จริง นี่คือพลังงานจากเนื้อคู่ของคุณจริงๆเนื้อคู่ เพียงหนึ่งเดียวของคุณ และคุณก็เป็นหนึ่งเดียวของคนคนนี้ ผู้อ่านขออวยพร เมื่อโชคชะตา เมื่อพลังแห่งจักรวาลเมื่อบุญวาสนาของคุณทั้งคู่ได้ผ่านพบกัน ขอให้คุณทั้งคู่ได้สุขสมหวังในความรักถึงแม้อดีตที่ผ่านมาคุณทั้งคู่จะผิดพลาด จะไม่สามารถรักษากันและกันเอาไว้ได้แต่ในชาติภพนี้ณเวลานี้ ด้วยพรอันประเสริฐนี้ขอให้ความสวัสดีจงมีแก่พวกท่านทั้งสองและเพื่อนๆทั้งหลาย ขอให้ได้พบเจอกับคู่คนนี้ คนคนนี้ จะเติมเต็มชีวิตให้คุณ คุณเองก็จะเติมเต็มชีวิตให้เขาคนนั้น ขอให้พลังแห่งจักรวาลโปรดรักษาและป้องกันให้คุณทั้งคู่มีความสุขสันต์ในความรักตลอดไป น้อมรับพลังงานไหมครับ ถ้าน้อมรับพลังงาน นะครับคอมเมนต์กดน้อมรับคำทำนายเอาไว้ได้หรือไม่คอมเมนต์เลยก็ได้ขอบคุณกับตัวเอง ที่ได้รับสารได้รับข้อความนี้ ขอย้ำอีกครั้งนะ ผมรักคุณ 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 ดิฉันรักคุณ เรารักเธอ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับ ขอให้สุขสมหวังในความรักครั้งนี้ ถ้าได้พบเจอแล้วมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผู้หวานจะรอฟังข่าวดีนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ